ในประเด็นแรกวันนี้ของรายการพุธเช้าข่าวสวท เหมือนเช่นทุกพุธที่ผ่านมาครับเราจะนำเอาสถานการณ์ของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มาแจ้งเพื่อให้กับผู้ชมรายการได้รับทราบซึ่งข้อมูลดังกล่าวเราได้รับความร่วมมือจากศูนย์บริหารสถานการณ์ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า หรือเรียกว่าศูนย์สบค ได้รับข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กราฟตัวแรกนะครับหรือแผนภูมิตัวแรกที่นำโชว์อยู่ก็เป็นความเคลื่อนไหวสถานการณ์ทั่วโลกณ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่ผ่านมาเมื่อวานครับ สิบ ประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดนะครับเราเห็นว่า สัปดาห์ที่แล้วผมอ่านข่าวมีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ แปด ล้านกว่าคนณวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อวานครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเกือบล้านคนนะครับมาอยู่ที่ตัวเลข เก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดก็ยังเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาครับสองล้านกว่าคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนะครับก็ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสิบ คนนอกนั้นก็จะเป็นประเทศนะครับทั้งในส่วนของแถบของ แอฟริกานะครับทั้งในส่วนของประเทศในอเมริกาใต้แล้วก็ในในส่วนของเอเชียนะครับแล้วก็ทาง ยุโรปนะครับก็เป็นตัวเลขที่โชว์อยู่ณขณะนี้ อีกหนึ่งตัวเลขครับเป็นสิบประเทศอาเซียนที่ติดเชื้อนะครับในสิบประเทศที่อยู่ประเทศใกล้เคียงประเทศไทยวันนี้นี่แผนภูมิเปลี่ยนไปครับ จากเดิมประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์เป็นอันดับหนึ่งในในฐานะผู้ติดเชื้อวันนี้ปรับมาเป็นประเทศอินโดนีเซียครับมีผู้ติดเชื้อถึง สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับผู้ติดเชื้อสะสมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสูงสุดเช่นเดียวกันครับที่ประเทศอินโดนีเซียถึง สองพันห้าร้อย คนแล้วก็ยังเป็นคงเดิมครับว่าประเทศแถบภาคใต้ของเราครับยังเป็นประเทศที่ยังแพร่ในส่วนของมีผู้ติดเชื้ออยู่ค่อนข้างสูงครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่นำมานำเสนอนะครับนี่เป็นข้อมูลสถานการณ์โรค ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่ง ถือว่าเราเข้าสู่เฟสสี่และเข้าจะเข้าสู่เฟสห้านะครับเราดูสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อสะสมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขตัวเดียวแล้วก็เป็นผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในศูนย์กักกันครับ State Quarantine ในส่วนของพื้นที่ปกติเราไม่มีผู้ติดเชื้อยาวนานมาหลายวันแล้วนะครับในส่วนของ เข้าสู่ภาวะค่อนข้างจะปกติในส่วนของผู้เสียชีวิตเองเราก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาเป็นสองสัปดาห์ครับตัวเลขยังอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับแล้วก็มีตัวเลขในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับในส่วนของกำลังรักษาหรือรักษา หายไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขสะสมมาดูตัวเลขณวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามครับนี่คือตัวเลขครับ เมื่อวานนี่เพิ่มเป็นรายใหม่แต่เพิ่มอยู่ใน state quarantine นะครับแล้วก็มีผู้หายแล้วเนี่ยถึง สามพันยี่สิบสาม คนมีผู้ที่กำลังรักษาอยู่เพียงเจ็ดสิบห้าคนนะครับก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยครับในขณะนี้อีกหนึ่งข้อมูลครับซึ่งเป็นข้อมูลสองสัปดาห์ถัดมานี่ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อใน นักเรียนและก็ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตัวเลขอยู่ที่สิบห้ามาหลายอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับดูตัวเลขตัวสรุปให้เราเห็นนะครับว่า ในตัวเลขที่สะสมนะครับสิบห้าคนเป็นข้าราชการครูสี่เป็นนักเรียนสิบเอ็ดนะครับขณะนี้รักษาหายหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกตินะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับที่เราได้รับมาจากเขตพื้นที่การศึกษานะครับ